สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับช่องพระราคาหนึ่งร้อยบาทน้ำทิพย์พิษณุโลกนะคะ พี่ๆวันนี้น้องมาใน อี พี ที่ ห้าสิบหก นะคะ พี่ๆเป็น อี พี ที่ ห้าสิบหก นะคะ เป็นคลิปเป็นคลิปช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวานะคะ เป็นช่วงเวลา สี่โมงเย็นนะคะ พี่ๆนะ พี่ๆท่านใดรับชมช่วงเวลา สี่โมงเย็นนะคะ สนใจองค์ไหนก็สามารถบันทึกหน้าจอนี้ไว้ได้เลยนะคะ แคปไว้ได้เลยนะคะ สแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนทางไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ พี่ๆ ช่วงเย็นนี้จะเป็นราคาเดียวเลยนะคะ ราคา หนึ่งร้อย บาททุกองค์ทุกรายการเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ ว่างช่วงเย็นๆ รอรับชมคลิปของน้องได้เลยนะคะ พี่ๆท่านใดแคปไว้แล้วนะคะ ก็สแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนทางไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ไลน์น้องจะชื่อน้ำทิพย์นะคะ พี่ๆนะ หรือว่าพี่ๆท่านใดสแกน คิว อาร์ Code ไม่ได้นะคะ ก็สามารถ เอ่อ โทรเข้ามาได้เลย หรือว่าแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า หก เก้า นะคะ พี่ๆนะน้องย้ำเบอร์อีกทีนะคะ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า หก เก้า ฝากพี่ๆที่รับชมนะคะ กดไลค์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ พี่ๆท่านใดกดไว้แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่ๆขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ พี่ๆก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากน้องในทุกๆวันเลยนะคะ บางวันก็จะมีคลิปช่วงเย็นแบบนี้ด้วยนะคะ พี่ๆนะ เอ่อจะมีค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทนะคะ พี่ๆสำหรับพี่ๆท่านใดที่เช่าหาสนใจก็จะมีค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทนะคะ ซื้อกี่องค์ก็ได้นะคะ ส่ง ห้าสิบ บาทนะคะ เอ่อ วันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์ที่หนึ่งกันเลยนะจ๊ะ พี่ๆนะ องค์ที่หนึ่งนะคะ องค์ที่หนึ่งเปิดด้วยพระสมเด็จองค์นี้เลยค่ะ พี่ๆ เลี่ยมใส่ตลับไปแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้องค์ที่หนึ่งนะจ๊ะ ต่อไปนะคะ องค์ที่สองนะคะ พี่ๆนะ องค์ที่สองเป็นพระปิดตาองค์นี้เลยค่ะ พี่ๆ สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้องค์ที่สองนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่สามนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจองค์ไหนนะคะ น้องรบกวนจดจำหมายเลข อี พี จดจำหมายเลของค์พระให้น้องนิดนึงนะคะ เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการซื้อขายกันนะคะ จะได้ไม่ผิดองค์นะคะ พี่ๆนะ ถ้าจดจำหมายเลข อี พี จดจำหมายเลของค์พระไว้ก็จะได้ไม่ผิดกันนะคะ พี่ๆนะ จดใส่กระดาษกันไว้ก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าโทรเข้ามากันได้เลยนะจ๊ะ ต่อไปนะคะ องค์ที่สี่นะ องค์ที่สี่เป็นองค์นี้เลยค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ พี่ๆนะ ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ ด้านหลังนะคะ พศสองห้าหนึ่งหนึ่งนะคะ พี่ๆ ด้านข้างนะคะ ต่อไปนะคะองค์ที่หกนะคะเป็นพระรอดองค์นี้เลี่ยมไปสวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ๆ พี่ๆท่านใดนะคะเห็นรูปไม่ชัดหรือว่าน้องไวไปยังไงสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะองค์ที่เจ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยจ้ะ พี่ๆท่านใดสนใจก็อย่าลืมโทรเข้ามาหรือว่าแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า หก เก้า นะคะน้องย้ำเบอร์อีกทีนะคะ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า หก เก้า นะคะ ต่อไปองค์ที่ โอ้เมื่อกี้องค์ที่หกนะคะพี่ๆ พระรอดอันนี้องค์ที่ห้านะคะ อันนี้องค์ที่ห้านะคะพี่ๆนะแล้วก็อันนี้องค์ที่หกนะคะขออภัยทีนะคะพี่ๆนะ อันนี้องค์ที่หกนะจ๊ะต่อไปอันนี้องค์ที่เจ็ดนะคะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณองค์ที่เจ็ดนะคะ ทวนรายการชื่อพระอีกทีก็ได้นะคะพี่ๆนะเพื่อความถูกต้องนะคะ หลวงพ่อหลวงพ่อคูณนะคะองค์ที่เจ็ดนะ ต่อไปนะคะองค์ที่แปดนะคะจะเป็นองค์นี้เลยค่ะ ด้านหน้านะคะ เป็นพระกิ่งนะคะพี่ๆนะ ราคาหนึ่งร้อยบาทมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะคะ ด้านข้างนะคะ ตรงฐานนะคะ ต่อไปนะคะองค์ที่เก้านะคะพี่ๆจะเป็นองค์นี้เลยจ้ะ องค์ที่เก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อเขียนนะคะพี่ๆเลี่ยมไปสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ ด้านหลังนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะอันนี้องค์ที่เก้านะจ๊ะต่อไปนะคะองค์ที่สิบเป็นพระปิดตาองค์นี้เลยจ้ะ พี่ๆท่านใดเห็นรูปไม่ชัดหรือว่าน้องไวไปยังไงสามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ ตรงฐานนะคะ ต่อไปนะคะองค์ที่สิบเอ็ดนะคะเป็นองค์นี้เลยจ้ะ เลี่ยมใส่ตลับสวยๆแบบนี้กันเลยนะคะพี่ๆนะ ด้านหลังนะคะ ต่อไปนะคะองค์ที่สิบสองนะคะเป็นองค์นี้เลยจ้ะ หลวงพ่อเดิมนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างนะคะ ตรงฐานก็จะมีรอยจานแบบนี้นะคะพี่ๆนะ ต่อไปนะคะองค์ที่สิบสามนะคะเป็นองค์นี้เลยจ้ะ เหรียญโบราณแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ ด้านหลังนะคะ เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะพี่ๆข้างเหรียญนะจ๊ะ ต่อไปนะคะองค์ที่สิบสี่นะคะเป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยจ้ะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะต่อไปองค์ที่สิบห้านะคะเป็นองค์นี้จ้ะ พระปิดตานะคะ ด้านหลังนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะองค์นี้องค์ที่สิบห้านะคะ ต่อไปนะคะองค์ที่สิบหกเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยองค์นี้เลยจ้ะพศหกห้านะคะพี่ๆนะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างนะคะ ต่อไปนะคะองค์ที่สิบเจ็ดนะคะเป็นองค์นี้จ้ะ พี่ๆท่านใดสนใจองค์ไหนก็อย่าลืมโทรเข้ามาหรือว่าแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า หก เก้า นะคะน้องย้ำเบอร์อีกทีนะคะ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า หก เก้า นะคะ ต่อไปองค์ที่สิบแปดนะคะเป็นองค์นี้เลยจ้ะหลวงพ่อปานนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ด้านข้างนะคะ ต่อไปนะคะองค์ที่สิบเก้านะคะเป็นองค์นี้จ้ะ เหรียญพระพุทธนะคะพี่ๆนะ พี่ๆท่านใดนะคะสนใจองค์ไหนรายการไหนนะคะอย่าลืมจดจำหมายเลข อี พี จดจำหมายเลของค์พระไว้ด้วยนะคะเพื่อความถูกต้องในการซื้อขายกันนะคะพี่ๆนะ ต่อไปนะคะองค์ที่ยี่สิบนะคะ องค์ที่ยี่สิบเป็นองค์นี้เลยจ้ะพี่ๆเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ๆนะ พี่ๆท่านใดรับชมอยู่น้องรบกวนฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะพี่ๆท่านใดกดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่ๆขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะจ๊ะ ต่อไปนะคะองค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ องค์ที่ยี่สิบเอ็ดเป็นองค์นี้เลยจ้ะ เหรียญทรงผนวดนะคะพี่ๆนะเหรียญรัชกาลที่เก้านะคะ วันนี้เป็น อี พี ที่ห้าสิบหกนะคะลงช่วงเย็นสี่โมงเย็นนะคะวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมนะคะพี่ๆนะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นองค์นี้เลยจ้ะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ พี่ๆนะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างเหรียญนะจ๊ะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ยี่สิบสามเป็นองค์นี้จ้ะ เหรียญหลวงปู่เออเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ พี่ๆนะ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสามนะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างนะคะ ตรงฐานนะจ๊ะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นองค์นี้เลยจ้ะ เหรียญวัดฉลองนะคะ เหรียญหลวงพ่อแช่มนะคะ พี่ๆนะ ด้านหลังนะจ๊ะ ด้านข้างนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นองค์นี้เลยจ้ะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างนะคะ ตรงฐานนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบหกเป็นองค์นี้เลยจ้ะพี่ๆ ด้านหน้านะคะ เลี่ยมใส่ตลับสวยๆไปแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆ พี่ๆท่านใดสนใจองค์ไหนรายการไหนนะคะ ก็อย่าลืมจดจำหมายเลข อี พี จดจำหมายเลของค์พระแล้วก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า หก เก้า นะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ยี่สิบแปดนะคะ จะเป็นองค์นี้เลยค่ะ เหรียญหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันนะคะ พี่ๆนะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบแปดนะคะ พี่ๆนะ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบเก้านะคะ เป็นองค์นี้เลยจ้ะ พระปิดตานะคะ พี่ๆนะ ของหลวงปู่โตะนะคะ ด้านหลังนะคะ ตรงฐานก็จะมีตะกรุดแบบนี้ด้วยนะคะ พี่ๆนะ ต่อไปนะคะ องค์ที่สามสิบนะคะ องค์ที่สามสิบเป็นองค์นี้เลยจ้ะ เหรียญหลวงพ่อกันนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างนะคะ ต่อไปนะคะองค์ที่สามสิบเอ็ดนะคะองค์ที่สามสิบเอ็ดเป็นองค์นี้เลยจ้ะพศสองสี่หกสี่นะคะ นี่ด้านหน้านะคะด้านหลังนะคะ องค์ที่สามสิบเอ็ดนะคะองค์นี้นะ ต่อไปนะคะองค์ที่สามสิบสองนะคะเป็นองค์นี้เลยจ้ะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างนะคะ ตรงฐานก็จะมีรอยตะไบแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะองค์ที่สามสิบสามเป็นพระสมเด็จองค์นี้จ้ะ ด้านหลังนะคะ ต่อไปนะคะองค์ที่สามสิบสี่นะคะพี่ๆเป็นองค์นี้เลยจ้ะหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ตรงฐานนะคะ ต่อไปนะคะองค์ที่สามสิบห้านะคะเป็นเหรียญลงองค์นี้เลยจ้ะ เหรียญเก่าๆโบราณแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ ด้านหลังนะคะ ต่อไปนะคะองค์ที่สามสิบหกนะคะเป็นพระนางพญาองค์นี้เลยจ้ะ พี่ๆท่านใดเห็นรูปไม่ชัดหรือว่าน้องไวไปยังไงสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปเพิ่มเติมกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆนะ ต่อไปองค์ที่สามสิบเจ็ดนะคะเป็นองค์นี้จ้ะ พี่ๆท่านใดสนใจก็อย่าลืมโทรเข้ามาหรือว่าแอดไลน์กันเข้ามา ได้เลยที่เบอร์ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า หก เก้านะคะน้องย้ำเบอร์อีกทีนะคะศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า หก เก้านะคะต่อไปองค์ที่สามสิบแปดนะคะเป็นองค์นี้จ้ะเหรียญหลวงพ่อกวยหลังหนุมานนะคะพี่ๆนะ ราคาหนึ่งร้อยบาทมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะคะ ด้านหลังนะ ต่อไปนะคะองค์ที่สามสิบเก้านะคะเป็นองค์นี้จ้ะ พี่ๆท่านใดสนใจองค์ไหนรายการไหนก็อย่าลืมจดจำหมายเลข อี พี จดจำหมายเลของค์พระแล้วก็โทรเข้ามากันได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะองค์ที่สี่สิบนะคะเป็นองค์นี้เลยจ้ะ พระปิดตานะคะพี่ๆนะ ด้านหลังนะจ๊ะ ด้านข้างนะคะ ต่อไปนะคะองค์ที่สี่สิบเอ็ดนะคะเป็นองค์นี้จ้ะ พระหล่อโบราณเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ต่อไปนะคะองค์ที่สี่สิบสองนะคะเป็นองค์นี้จ้ะ ด้านหลังนะคะ ต่อไปนะคะองค์ที่สี่สิบสามนะคะเป็นองค์นี้เลยจ้ะเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะสีทองทองแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ต่อไปนะคะองค์ที่สี่สิบสี่นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่ๆขออภัยทีนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะจ๊ะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างนะจ๊ะ ต่อไปนะคะองค์ที่สี่สิบห้านะคะเป็นองค์นี้จ้ะ เหรียญหล่อโบราณนะคะพี่ๆนะ ด้านหลังนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะต่อไปองค์ที่สี่สิบหกนะคะเป็นองค์นี้พระมเหสวนค่ะพี่ๆพี่ๆท่านใดนะคะเห็นรูปไม่ชัดหรือว่าน้องไวไปยังไงสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปเพิ่มเติมกันได้เลยนะจ๊ะ ต่อไปนะคะองค์ที่สี่สิบเจ็ดนะคะเป็นองค์นี้เลยจ้ะ ด้านหลังนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจก็อย่าลืมโทรเข้ามาหรือว่าแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า หก เก้า นะคะ ต่อไปองค์ที่สี่สิบแปดนะคะเป็นองค์นี้จ้ะ พระหล่อโบราณนะคะพี่ๆนะเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะราคาหนึ่งร้อยบาทมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะองค์ที่สี่สิบเก้านะคะเป็นองค์นี้จ้ะ หนึ่งร้อยบาทนะคะพี่ๆนะ อย่าลืมจดจำหมายเลข อี พี จดจำหมายเลของค์พระให้น้องด้วยนะคะพี่ๆท่านใดสนใจองค์ไหนนะคะรบกวนนิดหนึ่งนะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่ห้าสิบนะคะเป็นองค์นี้เลยจ้ะ พี่ๆท่านใดรับชมอยู่นะคะน้องรบกวนฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะพี่ๆท่านใดกดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่ๆขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะจ๊ะ ต่อไปนะคะองค์ที่ห้าสิบเอ็ดนะคะเป็นองค์นี้เลยจ้ะ ด้านหลังนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ห้าสิบสองนะคะ เป็นองค์นี้ค่ะ ด้านหลังนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ห้าสิบสามนะคะ เป็นพระมเหสวนองค์นี้เลยจ้ะ ด้านหลังนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ห้าสิบสี่เป็นองค์นี้จ้ะ จอบหล่อโบราณแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆนะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ห้าสิบห้านะคะ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหลังนะคะ ตรงฐานนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ห้าสิบหกเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ ด้านหลังนะจ๊ะ ด้านข้างนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ห้าสิบเจ็ดเป็นหลวงปู่ทวดค่ะพี่ๆ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ห้าสิบแปดนะคะ เป็นองค์นี้เลยจ้ะ เหรียญหลวงพ่อท่านนุ้ยนะคะ ด้านหลังนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ห้าสิบเก้านะคะ เป็นองค์นี้เลยจ้ะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างนะคะ ตรงฐานนะจ๊ะ ต่อไปนะคะ องค์ที่หกสิบเป็นองค์นี้เลยจ้ะ รูปถ่ายนะคะ พี่ๆนะ ราคาหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พี่ๆท่านใดรับชมอยู่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ก็จะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากน้องในทุกๆวันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มีมาให้ชมทั้งหมด หกสิบ รายการนะคะ เป็น อี พี ที่ อืม ห้าสิบหก นะคะ ลงช่วง สี่โมงเย็นวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวานะคะ พี่ๆนะ ก็จะมีทั้งหมด หกสิบ รายการนะคะ ช่วงเย็นจะเป็นราคา หนึ่งร้อย บาท ทุกองค์ทุกรายการเลยนะคะ พี่ๆท่านใดก็อย่าลืม สนใจก็อย่าลืมโทรเข้ามาได้เลย หรือว่าแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า หก เก้า นะคะ สำหรับวันนี้ อี พี นี้น้องลาไปเพียงเท่านี้นะคะ พี่ๆทุกท่าน สวัสดีค่ะ